นักข่าวพลเมืองวันนี้คุณอุบัยดิลละห์ หาแวอาสาสร้างสุขลงพื้นที่ที่ตำบลท่าธงอำเภอรามันจังหวัดยะลานะคะตอนนี้น้ำลดลงไปแล้วที่นั่นนะคะแล้วก็อยู่ในช่วงของการทำความสะอาดบ้านเรือนแต่โจทย์สำคัญจากนี้ก็คือการฟื้นฟูการช่วยเหลือหลังน้ำท่วมเพราะว่าหลายครัวเรือนนั้นเป็นครอบครัวที่เปราะบางค่ะ
โอเคเราเอามาได้
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับสถานการณ์หลังจากน้ำท่วมนะครับ
หลังสุด ที่ไหนแต่ว่าน้อง
มีความเสียหายเยอะมากนะครับ อันนี้ขนาดบ้านที่
เข้าแนว
เป็นบ้านสมัยใหม่ครับบ้านเป็นบ้านสองชั้น
แบ่งแต่ว่า
ของข้างล่างเสียหายหมดเลยนะครับ
แบ่งอยู่แล้วแต่
ที่นี่จะเป็นพื้นที่
เนี่ยกินน้ำเนี่ย
บ้านเกมเมงนะครับตำบลนาซ่องนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็ต่างคนก็ต่างเอาของที่เสียอยู่ในบ้านออกมาแล้วก็ทำความสะอาดบ้านนะครับ ช่วงนี้นะครับ บ้านนี้อยู่กี่คนอ่ะ
สิบแปดคน
สิบแปดคน
สิบแปดคนไปหมดแล้ว
สิบแปดคนนะ
ร้านก็ไม่ไม่หกคนแปด
อยู่ชั้นสอง
มามาเกจุกตัวเราจังหวะตอนนั้นซึ่งดู มาเกดู tak apa momo ni yaแบบ ada bekas แบบพอkalau isok tu tak ada lah boleh
อ๋อถ้าขาด
tolong. Ha.
ก็หมด เนาะ
Kalau isok tu tak tak ada. Yang ni lagi.
หมดแล้ว
Kalau isok tu dah mau tolong lah. ตอนนี้เราโทรไปที่ส่งมาตลงมา เทียน อ่าเทียนเดี๋ยวเอามาวันนี้เดี๋ยวจะไปเอาเทียนมาเลยเดี๋ยวแวะเข้ามา
เดี๋ยวจะไปเอาเทียน
Bagi
อ๋อไฟไฟ
banyak matanya.
อ๋อนำมะเทียน
เทียนยาสีฟันแปรงสีฟันแบบตัวละสบู่แบบตัว
สูบน้ำออกใช่ไหม
ครับโอ้
แล้วก็น้ำเยอะไหม
เยอะมาก น้ำท่วมมันอยู่ประมาณเนี้ย
เยอะมาก ประมาณไหนนะ
คอ
คอชั้นล่าง
อืม ชั้นล่างชั้นหนึ่ง
เคยไม่เคยเกิดขึ้นเลยใช่ไหม
ในรอบสี่สิบห้าสิบปี
ในรอบห้าสิบปี
ดูนะรอร่อนรอยเอ้ย
รอยน้ำ
รอยน้ำ
โอ้แล้วหลังจากนี้ของข้าวของเสียหายประมาณไหน
โอ้เสียหายประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ทัน
ไม่ทันใช่ไหม
อืมใช่
น้ำน้ำขึ้นมาเร็วอ่ะ
เร็วมากประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เนาะ
อืม
แล้วช่วงช่วงที่อยู่นี่เราเราทำยังไงบ้างเพื่อระหว่างรอการช่วยเหลือเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
ก็ต้อง <laughs> ต้องจัดการเตรียมความพร้อม ส่วนใหญ่ก็ช่วยตัวเองโดยส่วนใหญ่แล้ว นี่ขณะอยู่บ้านหลายคนจะไม่ทัน
วันนี้เราก็ได้รับเทียนจากสมาคมอาสาสร้างสุขนะครับแล้วก็น้ำยาขัดเท้าแล้วก็มีข้าวนะครับข้าวกล่องจากศูนย์อาสาสมัครมอหาดใหญ่นะครับก็ลงมาแจกให้กับชุมชนในพื้นที่อาซ่องนะครับหมู่หนึ่งนะครับวันนี้น้ำลดแล้วนะครับก็สถานการณ์น้ำลดตอนนี้คือชุมชนยังต้อง ทำความสะอาดบ้านแต่ว่ายังทำครัวเองยังไม่ค่อยได้นะครับ
สิ่งที่เราทำเป็นอย่างแรกก็คือ หลังจากที่เราได้รับของบริจาคมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารวัตถุดิบของสดต่างๆ ไข่ไก่หรือว่า เครื่องปรุงต่างๆค่ะ เราก็จะมาตั้งไว้ที่กองอำนวยการที่เกิดขึ้นชั่วคราวในในชุมชนก่อน จากนั้นทีมแม่ครัวก็จะร่วมกันออกแบบว่าจะทำเมนูอะไรในการแจกจ่าย วันหนึ่งเฉลี่ยถ้าครัวกลางตรงนี้ก็ประมาณพันพันสองร้อยถึงพันห้าร้อยกล่อง ก็กระจายไปประมาณในสามตำบลห้าหกหมู่บ้านค่ะ อันนี้เป็นการบริหารจัดการรวมของของครัวกลาง